เรื่องนี้ต้องบอกว่า game over แล้วใช่ไหมคะพี่ต่วยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกจับคนล่าสุดค่ะ
ใช่ครับผมนั่นก็คือกองร้อยปอยเปตนั่นเองนะฮะหลายคนบางทีโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกเพราะอะไรรู้ไหมฮะเขาให้สื่อสารผ่านไลน์หรือว่าผ่านแอปพลิเคชันอย่างเงี้ยแล้วก็จะเจอตำรวจปลอมฮะล่าสุดฮะทางด้านของสอบสวนกลางเนี่ยจับได้ฮะหนึ่งในแก๊งต้องบอกคำนี้เลยนะฮะนั่นก็คือแก๊งนายร้อยปอยเปตนั่นฮะหรือว่ากองร้อยปอยเปตหรือสุดแล้วแต่จะเรียกเนี่ยนะฮะแต่ถามว่าที่อยากมาให้คุณผู้ชมฟังเพราะอะไรรู้ไหมฮะคือคนเหล่านี้ที่ไปทำน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะพี่ต่วย
โดนหลอกก็เข้าใจแต่กรณีที่เป็นข่าวเนี่ยที่สอบสวนกลางเขาไปจับมาได้เนี่ยนะฮะไม่ได้โดนหลอกเต็มใจ
ค่ะ โอ้
แล้วที่สำคัญตอนแรกถูกหลอกว่าไงรู้ไหมฮะบอกว่าอ๋อให้ไปโปรโมทเว็บพนัน
ค่ะ ค่ะ
ประเทศไทยการพนันผิดกฎหมายไหมผิดมันผิดกฎหมายอยู่แล้วคุณผู้ชมฮะรู้ทั้งรู้อยู่แล้วแล้วพอถูกหลอกไปคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าเขาจะแบ่งกันทำหน้าที่อ่ะเวลาสมมติสมมติเฟรนช์ฟรายอย่าเจอเลยนะถ้าเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ่ะสมมติบอก
ใช่ผิดกฎหมาย ค่ะ อ๋อ ค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเฟรนช์ฟรายครับคุณตอนนี้นะครับคุณพัวพันกับยาเสพติดนะฮะคุณพัวพันกับเรื่องเงินเดี๋ยวผมได้คุยกับหัวหน้าของผมนะเจอละสายที่หนึ่ง
อุ๊ยจริงเหรอคะ โอเคได้ค่ะอ่าสายที่หนึ่งนะ
หลังจากนั้นเดี๋ยวคุณเฟรนช์ฟรายครับเดี๋ยวคุณนะครับเอ่อเปิดกล้องด้วยนะครับเราติดต่อกันผ่านไลน์เอาละฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
พอเปิดกล้อง
สายที่สอง
สายที่สองคุณจะเจอเนี่ยแหละฮะตำรวจปลอมทหารปลอม
ค่ะ
ดี เอส ไอ ปลอมเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมแต่งตัวเหมือนแต่บางคนก็ไม่เนียนนะคุณผู้ชมฮะแต่กรณีนี้เขาจะบอกเลยคุณเฟรนช์ฟรายครับเนื่องมาจากว่าคุณนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดเดี๋ยวคุณต้องโอนเงินเข้ามานะครับยังไงเงินคุณได้คืนแน่นอนครับหลังจากเจ้าที่ตรวจสอบ
แต่งตัวเหมือนด้วยนะ ค่ะ อืม ค่ะ งั้นโอนเลยดีกว่า
พอโอนปุ๊บเรียบร้อยฮะ
เกม
เรียบร้อยครับคุณเฟรนช์ฟรายโอนเงินมาแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวคุณเฟรนช์ฟรายคุยกับผู้บังคับบัญชาหัวหน้าผมเลยครับผม
ค่ะโอนแล้วค่ะ โอเคโทรเลยคุยเลย
หลังจากนั้นเรียบร้อยเงินเราไปแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ไม่ได้คืนด้วยนะคะ
แล้วที่สำคัญนี่แหละฮะวิธีการหลอกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฮะคุณผู้ชมยังไงตำรวจเขาเคยบอกแล้ว
ค่ะ
ตำรวจไม่มีการขอให้โอนเงินไปก่อนเพราะตำรวจอ่ะเขาตรวจสอบได้ฮะยังไงระมัดระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฮะคุณผู้ชมเพราะตอนนี้กองร้อยปอยเปตโดนทลายแล้วแต่มิสซี่หรือมิจฉาชีพยังไงก็มีมุกใหม่ๆมาเราต้องเท่าทันและระวังด้วยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะต้องระมัดระวังนะคะฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ข่าวนี้กันด้วยนะคะ